สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนลง mod เสียงนะครับ เสียงในเกมรถบัสอินโด มีเสียงถอยญี่ปุ่นแล้วก็เสียงท่อนะครับ มีแต่ด้วยเดี๋ยวขอลัดไปหน้าคลิปเลยนะครับ นี่นะครับ ให้หาคลิปแบบนี้นะครับ นี่นะครับทำง่ายๆนะครับ ให้เข้าไปช่องพี่เขาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องพี่เขาไว้ให้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย เดี๋ยวถ้าไม่กดไลค์นี่จะไม่สอนเลยนะ ต่อไปก็กดนี่รูปนี้ กดรูปอันนี้นะครับ แล้วก็มาโหลดอันนี้ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด กดเข้าไปในลิงก์เลย แล้วเราก็กดสีฟ้าตัวนี้นะครับ ผมดาวน์โหลดไปแล้วก็เข้าไปเลยในแอปแตกไฟล์นะครับ กดนี้นะครับ เลื่อนมาหาคำว่าดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็นี่นะครับ หาไฟล์ที่เราโหลดไว้บังวังอะไรนี่ มันจะมีรหัสด้วยนะครับ แต่รหัสผมบอกไม่ได้นะครับ ผมบอกไม่ได้ครับ ต้องไปหาอันรหัสจะอยู่ในคลิปนะครับ ผมบอกไม่ได้ ไปดูในคอมเมนต์นะครับ เขามีบอกในคอมเมนต์อยู่นะครับ แล้วให้เรากดไฟล์หนึ่งครั้งนะครับ กดอันที่สองนะครับ ใส่รหัสเลย รหัสอะไรวะแป๊บนะครับท่านผู้ชม ขอไปใส่รหัสแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมรหัสอันนี้นะครับ เออว่ะ อันนี้นะครับโอ้ขออนุญาตเจ้าของคลิปบอกนะครับ พี่ขออภัยนะครับ นี่ครับรหัสขออนุญาตใส่ก่อนนะครับเนี่ยถ้าทุกคนใส่รหัสเสร็จก็กดโอเคนะครับ ผมแตกไฟล์แล้ว ผมแตกไฟล์ไปแล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยจะได้ไฟล์แบบนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปไฟล์หนึ่งครั้งครับนี่จะได้เห็นแบบนี้กดค้างครับ กดลูกบันไกนะครับ กดจุดสองจุดนะครับ จุดสองจุดอีกรอบหนึ่งกดมาคำว่า Android อันนี้ กด OBB นะครับ กดไฟล์อันเนี้ยรถบ้านเนี่ยกดเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วก็กดวาง แค่นี้ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีอย่าลืมกดไลค์กดไลค์ให้ด้วยไม่กดไลค์ให้เลย ไปละ